กลับเข้าสู่ช่วงที่ สาม ของรายการ KKP Focus นะคะ ช่วงกูรูโต๊ะกลมนี้เรายังคงอยู่กับดรสุภวุฒิสายเชื้อค่ะ ซึ่งเมื่อกี้ชัดเจนนะคะเกี่ยวกับเรื่องทางทรัมป์นะคะ
ครับผม
ก็เป็นตัวแปรสำคัญ
ใช่
แต่ว่าเรื่องของดอกเบี้ยเรื่องของค่าเงินก็สำคัญเหมือนกันค่ะ
ใช่ ใช่ครับ ก็อย่างที่ท่านอาจารย์เล่าให้พวกเราฟังว่าหลังจากทรัมป์เนี่ยทำนโยบายแล้วก็ไม่สามารถที่จะผลักดันสิ่งที่ตัวเองพูดเนี่ยภาพมันเลยค่อนข้างเปลี่ยนในเรื่องของตลาดเงินตลาดทุน สิ่งที่เห็นก็คือเรื่องของค่าเงินดอลลาร์ที่เคยแข็งค่าก็อ่อนค่าลงก็เลยทำให้ค่าเงินเรามากลับมาแข็งค่าขึ้นกัน
ค่ะ ค่ะ
รวมถึงทิศทางเรื่องดอกเบี้ยด้วย ซึ่งบางคนมองว่าจะขึ้นสามครั้งรวมทั้งหมดในปีนี้อาจจะยากและท่านอาจารย์มองภาพในจุดนี้เป็นยังไงบ้างครับ
คืออันนี้ก็ต้องติดตามดูนะครับเพียงแต่ว่าเรียนอย่างนี้ว่าบางทีเราก็ดูได้จากการจับพฤติกรรมของนักลงทุนโดยเฉพาะนักลงทุนด้านพันธบัตรกับค่าเงินเนี่ย
ครับ ครับ อืม ครับ
นะครับผมคิดว่าถ้าพูดในอีกแง่หนึ่งในความเห็นของผมเนี่ยกลุ่มนี้ ที่ลงทุนในในพันธบัตรลงทุนในตราสารหนี้เนี่ย
ครับ
เขาจะต้องเน้นปัจจัย เศรษฐกิจมหภาคเป็นหลักจริงไหมครับ
ค่ะ
ครับ
คือแนวคิดของเขาจะเรื่องมหภาคเป็นหลักงั้นเขาต้องอ่าน โจทย์ เศรษฐกิจมหภาคให้ให้ขาด
อืม
มากกว่าคนที่ลงในตลาดหุ้นเพราะในหุ้นคุณต้อง
ค่ะ
อืม
ไปดูว่าบริษัทหุ้นนั้นน่ะ
อ่าเป็นค่ะ
เป็นยังไงด้วย
ครับ
ฉะนั้นพอหลังจากที่ทรัมป์เขา ไม่สามารถจะขับเคลื่อนการปฏิรูปไอ้ ระบบประกันสุขภาพได้เนี่ย ดอลลาร์อ่อนเลย
อืม
อืม
แล้วก็ bond yield พันธบัตรรัฐบาลระยะยาวพันธบัตรสิบปีเนี่ย
ค่ะ
ลดลงเลยดอกเบี้ยลดลงเลยยี่สิบ basis point จากเดิม สองจุดหกเหลือสอง
ใช่สองจุดสองจุด
ไม่ถึง สองจุดสี่ ด้วย
ใช่
อือฮึ
นะครับ มันสะท้อนอะไรผมคิดว่ามันสะท้อนว่าเขามองแล้วว่าทรัมป์มาดีไม่ดี มาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยมันจะเป็นมาตรการกระตุ้นเบาๆแล้วไม่ใช่กระตุ้นแรงๆทรัมป์ใช้
อืม
ค่ะ
คำว่า massive มันจะไม่
ค่ะ
massive นะครับ
อือฮึ
อืม
มันจะกลายเป็น light
ค่ะ <laughs> โอ้ขนาดนั้นเลย
เป็นไปได้ คิดว่าตลาด
อืม
พันธบัตรตลาดค่าเงินเนี่ยกำลังส่งสัญญาณว่าคิดว่าไปทางนั้น
ครับ อื
นะครับถามว่าทำไมผมคิดว่ามีประเด็นเรื่อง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 ของอเมริกาเนี่ย
ม ครับ
แล้วก็ความสลับซับซ้อนของการออกกฎหมายเนี่ยต้องต้องพยายามเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับอาจจะต้องเล่าครั้งต่อไปด้วย
ค่ะ
กฎหมายที่ออกมาเพื่อที่จะปฏิรูประบบประกันสุขภาพของทรัมป์ที่ล้มหายตายจากไปเนี่ยนะครับ
ครับ <laughs> ครับผม
ซ่อนเงื่อนเอาไว้ซ่อนเงื่อนเอาไว้ในนั้น
ซ่อนเงื่อน
ค่ะ
ครับ
ว่ามีการช่วยลดรายจ่ายแล้วก็เพิ่มภาษีของรัฐมูลค่าหนึ่งล้านล้านเหรียญ
อ
อืม
นะครับ
ืม
อันนี้มันสำคัญเพราะว่าอะไรเพราะว่าการจะทำกระบวนการกระตุ้นเศรษฐกิจของของทรัมป์เนี่ยมันจะมีกระบวนการที่เขาใช้คำว่าเป็น budget reconciliation คราวหน้าผมจะขยายความระยะ
ค่ะ
ครับ
ให้ให้รายละเอียดนะครับแต่มันแปลว่า
ค่ะ
เขามีเงื่อนไขเอาไว้ว่าการ ลดภาษีอื่นๆใดก็ตามเนี่ยนะครับต้องทำไม่ให้มีผลกระทบต่อภาพรวมของการขาดดุลงบประมาณ
อืม
เรียกว่า
ค่ะ
อื
revenue neutral
ม
ค่ะ
ฉะนั้นเขาถึงต้องแอบหาทาง
อ๋อ
ครับ
เพิ่มภาษี
อืม
ในส่วนอื่น
อืม
ถ้าจะลดภาษีรายได้นิติบุคคลและบุคคล
ค่ะ
อื
ธรรมดา
ม
ถึงเราเคยถึงเคยคุยว่าเรื่อง บี เอ ที
ใช่
อืม
แต่อันนี้ก็ซ่อนเงื่อน
ครับ
เอาไว้
อืม
ซ่อนเงื่อนอืม
เหมือนกัน นี่พอไม่มีตรงนี้เนี่ยคนก็จะเริ่มคิดว่าถ้าอย่างนั้นลดภาษีรายได้นิติบุคคลอาจจะทำได้น้อย
อืม ทำไม่ได้
ค่ะ
อืม
เพราะว่าไม่รู้จะหาอะไรมาทดแทน
อืม
ได้นะครับ
อ๋อ
แล้วตรงนี้มันสำคัญกับหุ้นในส่วนหนึ่งที่ว่าทรัมป์เคยสัญญาว่าจะลดจาก สามสิบห้า เหลือ สิบห้าพอล
ค่ะ
ไรอันบอกจากสิบจากจาก สามสิบห้า เหลือ ยี่สิบ
ครับ
นะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วบริษัทต่างๆเนี่ยตอนนี้เสียอยู่ ยี่สิบห้า
อืมโดย
เพราะมันมี deduction ตรงนั้นมันสามารถจะลดลด
อาใช่ๆ อืม
ค่ะ
ตรงนั้นลดตรงนี้ได้ ฉะนั้นถ้าในความเป็นจริงเกิด สามสิบห้า มันไม่ได้ลงมาต่ำกว่าสัก ยี่สิบห้า เนี่ย
อืม
อืม
ไม่ค่อยมีผลนะครับ ไม่ค่อยมีผล
อื ม
ฉะนั้นอันนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมาก
อืม
แล้วคราวนี้พอพอไม่สามารถทำงานได้ E ไม่มาเศรษฐกิจไม่โตเนี่ย
ค่ะ
พอเศรษฐกิจไม่โต
<laughs> เออกลับไปพีอี
แบงก์ชาติก็อาจจะไม่ต้องขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
ค่ะ
อาใช่เฟดครับ
ใช่ไหมครับ ไม่ต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ย
อืม
ฉะนั้นไอ้เราถึงเห็นว่าดอลลาร์ก็เลยไม่แข็งดอกเบี้ยก็เลยไม่
อื
อ๋อ
สูง
ม
ค่ะ
นะครับ
ค่ะคือเขามองข้ามช็อตไปเพราะว่า
อืม
เขามองข้ามช็อตไป
มีมีคำถามเยอะมากเลยว่าเอ๊ะทำไมเวลาเฟดขึ้นดอกเบี้ยแล้ว
อืม
ดอลลาร์ถึงอ่อนแทนที่จะแข็งค่ามันทำไมไม่เป็นไปตามทฤษฎีนี่คือเหตุผลเบื้องหลัง
ใช่
คือมันก็เป็นแต่ว่าเป็นนะครับดอกเบี้ยที่เฟดขึ้นเนี่ย
อย่างนั้นหรือเปล่าคะอาจารย์ ค่ะ
อืม
ช่วยให้ดอลลาร์แข็ง
ค่ะ
แต่ตลาดไปพยายามเก็งกำไรคาดการณ์กันว่ามันจะขึ้นจาก
อ๋อ
อืม
การกระตุ้นเศรษฐกิจของนโยบายการคลัง ของการที่ทรัมป์จะต้องใส่เงินเข้าไปเยอะแยะจน
อืม
ค่ะ
เศรษฐกิจโต แล้วทุกคนแย่งกันใช้เงินใช่ไหมครับ
ค่ะ
รัฐบาลก็จะขาดดุลงบประมาณมากขึ้น รัฐบาลก็ต้องออกบอนด์ขายบอนด์ดอกเบี้ยก็ต้องขึ้น
อืม ค่ะ
นะครับตลาดเนี่ยไปคิดตรงนั้น
อืม
แล้วพอดอกเบี้ยอเมริกาขึ้นเนี่ยมันก็ดึงเงินเข้าประเทศอเมริกาดอลลาร์ก็แข็ง
อ๋อ
อืม
ฉะนั้นคนเขาไม่ได้ดูเฉพาะด้านนโยบายการเงินอย่างเดียวเขาดู
ค่ะ
อืมนโยบายการคลัง
ว่านโยบายการคลังก็จะมีส่วนทำให้ดอลลาร์แข็งแล้วก็ดอกเบี้ยสูงขึ้นด้วย
อืม
อืมอันนี้
อืม
นะครับ
ชัดแจ้งเลยนะคะ
ครับผม
อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกระเป๋าสตางค์ของรัฐบาลไม่ใช่ของเรานะคะคือของ
นะครับ
แล้ว
อเมริกาอาจารย์คะเป็น
ครับ
<chuckles>
ยังไงบ้างคะ
ก็จะเล่าให้ฟังนิดนึงว่าที่เราคุยกันนี่เรามองภาพยาวกันเลยเรามองฝัน
<laughs> ครับ
เรามองในฝันกันไปข้างหน้าเนี่ยนะครับว่า
ฝัน <laughs>
มันจะมีกระตุ้นอย่างนั้นอย่างนี้
ค่ะ
คือปัญหาจริงๆเนี่ยมันจะมีปัญหาว่าอาจจะสะดุดได้วันที่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้แล้ว
ค่ะ
นะครับ เพราะว่าอเมริกาในช่วงที่ผ่านมาความแตกแยกของรัฐสภาเนี่ยไม่เคยสามารถผ่านกฎหมายงบประมาณเต็มปีได้เลย
อืม
ค่ะ
อืม
ที่ผ่านมาก็เลยผ่านกฎหมายแบบให้ให้งบประมาณเป็นช่วงๆไป เขาเรียกว่า continuing resolution
ค่ะ
อื
ก็คือให้ไปทีละสามเดือนหกเดือน
ม
ค่ะ
อืม
เงินที่ให้รัฐบาลมีเงินใช้เนี่ยมันจะหมดอายุลงเนี่ยวันที่ ยี่สิบแปด เดือนเมษาคราวนี้
โอ้ ค่ะ
อืม
ตรงนี้เนี่ยนะครับมีความเสี่ยงว่าถ้าสมมติว่าคุยกันไม่รู้เรื่องเนี่ยรัฐบาลอเมริกาต้อง
ชัตดาวน์
shutdown
เหมือนสองสามปีก่อนตอนนั้นใช่ไหม
อืมเหมือนเคยที่
ครับ
ครับ
คราวนี้
อืม
อืม
ถามว่าทำไม ก็เพราะว่าถ้าจำได้ทรัมป์เขาบอกว่าเขาจะ ขอเพิ่มงบให้กับเพนตากอน
ค่ะ
อืมเอ่อกลาโหม
ให้กับ
การกลาโหมของ
กลาโหมใช่ไหม
อืม
เขา
ครับ แล้วเขาก็บอกว่าจะของบสัก สองหมื่น กว่าล้านเพื่อจะทำ กำแพง
<laughs> กาเม็กซิโก
ใช่ไหมกับเม็กซิโก
เม็กซิโก
<laughs> ครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
เดโมแครตบอกอ่า
สองหมื่นล้าน
ถ้าคุณจะทำแล้วโอ้โหไม่มีทางเจอหรอกไอ้กำแพงเนี่ยเขาค้านสุด
อืม อืม
โต่งเลยนะครับ
ค่ะ
ครับ
ส่วนไอ้ส่วนไอ้การทำงบเพิ่มงบมาให้เพนตากอนเนี่ยเดโมแครตเขาบอกแล้วนะครับผู้นำของฝ่ายค้านคือผู้นำเดโมแครตในในในวุฒิสภาบอกแล้ว
อืม อืม
เงื่อนไขของเขาง่ายนิดเดียวคุณเพิ่มให้เพนตากอนเท่าไหร่คุณต้องเพิ่มให้ประชาชนในกระทรวงอื่นๆมากเท่านั้น
อืม
คราวนี้มันก็จะปิดหีบไม่ลงไงเพราะว่ามัน
อืม
ค่ะ
จะขาดดุลงบประมาณ
ใช่
ใช่ค่ะ
มากขึ้น
มากเลยอืม
แล้วจะไปเอาจากที่ไหน
ค่ะ
นะครับ
อืม
เป็นไปได้แล้วเดโมแครตอาจจะอยากลองของแล้วอาจจะอยากใช้
<laughs> ครับ
อาจจะใช้ประโยชน์ในเชิงการเมืองว่าถ้าสมมติว่าทางทรัมป์ยังไม่สามารถที่จะสร้างความเป็นปึกแผ่นของพรรครีพับลิกันได้แล้วถ้าเดโมแครตตีรวนอย่างเงี้ยดีไม่ดีเนี่ย
ค่ะ
government shutdown
อีกรอบหนึ่งอะค่ะ
อีกรอบหนึ่ง
อื
โอ้
จริงไหมครับแล้วจะเป็นความผิดของทรัมป์เพราะเดโมแครตเสียงน้อย
ม ใช่
อืม
ข้างน้อยทั้งสภาล่างและสภาบน
อืม
นะครับมันยังมีประเด็นเล็กๆที่ทางเดโมแครตเขากำลังจะขุนเรื่องขึ้นมา คือเรื่อง Planned Parenthood นี่ไม่รู้จักแน่นอนว่าคืออะไร
อืมไม่อะค่ะอาจารย์คืออะไร
Planned
<laughs>
คะ
Parenthood นี่คือคือ
การวางแผน
องค์กรอันหนึ่งเนี่ยครับที่ให้ความช่วยเหลือผู้หญิงทั่วประเทศเลยเป็นองค์กรที่คน
อืม
อ๋อ
เขาพึ่งพาโดยเฉพาะ
อืม
ค่ะ
ผู้หญิงที่ฐานะทางการเงินไม่ดีเนี่ย
อือฮึ
พึ่งพาให้ช่วยในได้หลายอย่าง
อืม
แต่ปัญหาคือ Planned Parenthood เนี่ยเขา เอ่อมีงบช่วยผู้หญิงไปรีดลูกด้วย
อืม
นะครับ เพราะว่ามันก็เป็นส่วนความจำเป็นถ้าเกิดเพลี่ยง
ครับ
ค่ะ
อืม
พล้ำอะไรขึ้นมาเนี่ย อันเนี้ยฝ่ายขวาตกขอบของ Republican จะสั่งไม่ไม่ให้รัฐบาลให้เงินกลุ่มนี้ให้เงินช่วยเหลือกลุ่มนี้เลย
ไม่เห็นด้วย อืม อืม
ซึ่งเดโมแครตเนี่ยและผู้หญิงกลุ่มผู้หญิงหลายคนเนี่ยจะลุกฮือขึ้นมาเลย
ค่ะ
นะครับ
อืม
ถ้าไม่ยอมแต่อย่างที่เราบอกไงว่ากลุ่มขวาจัดเนี่ยเคยล้ม
ค่ะ
ไอ้กฎหมายที่จะปฏิรูปโอบามาแคร์มาแล้วนะครับกลุ่มนี้รับรองจะพยายามไปล็อบบี้อีกว่าไม่ให้
อืม แรงมาก
อืม
เงินกับ Planned Parenthood
ค่ะ
นะครับยกตัวอย่างประเด็นพวกนี้จะกลายเป็นประเด็นใหญ่
อืม
ค่ะ
ในในเดือนหน้า
อืม
ค่ะเพราะฉะนั้นโดยสรุปแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์ก่อนที่เราจะเจอกันในเดือนหน้าเรื่องของอเมริกาก็ต้องจับตาแล้วก็
ครับ
อืม
ครับ
เรื่องของการเลือกตั้งฝรั่งเศสเองก็ด้วยเหมือนกันนะคะสั้นๆตรงนี้ว่าเราจะส่งผลกระทบยังไงต่อเรื่องของการลงทุนอาจารย์มองภาพตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ใช่ครับ คือดีไม่ดีไตรมาสสองเนี่ยเป็นไตรมาสที่เอ่ออาจจะต้องอาจจะต้องไปดูกันว่า
ผันผวน อืม อืม
ทรัมป์จะทำอะไรได้จริงหรือเปล่านะครับเรื่องของยุโรปเนี่ยกลับกลายเป็นว่า
อืม
ไม่ได้แย่ขนาด
ไม่
เบากว่า
นั้นเพราะว่ามารีนเลอเพนเนี่ยถึงแม้จะชนะ
อืม
ค่ะ
รอบแรกนะครับเป็นผู้ชนะเสียงนำรอบแรก
ครับ
แต่ว่าพอรอบสอง คิดว่าคงแพ้แน่นอนนะครับ
อืม
แล้วก็ถึงชนะเกิดชนะขึ้นมาเนี่ยสภาเสียงข้างมากก็จะเป็นพวกกลุ่มสังคมนิยมมากกว่า อีกอันหนึ่งที่ต้องติดตามดูคือ
อืม
Brexit อย่างที่เรา
ค่ะ
ครับ
ทราบว่าเขาก็นายกรัฐมนตรีเมย์แกก็
เริ่ม
ออกจดหมายไปแล้ว
ค่ะ
ใช่
นะครับ แต่การเจรจาผมยืนยันว่ากว่าจะเริ่มเจรจาจริงๆเนี่ย
อืม
ค่ะ
ไปเจอกันสักเดือนกันยาเนี่ย
อืม ยังไม่สายนะคะตรงนั้น
โอ้
ยังโอ้ยนั้นได้คุยกันอีกยาวครับ
ได้ค่ะ
ครับ
ครับ
นี่ก็เป็นภาพรวมของเศรษฐกิจในไตรมาสที่สอง แล้วเราก็เน้นเฉพาะเดือนเมษายนใกล้ๆนี้นะคะ ฟังดูแล้วเหนื่อยแต่ไม่เป็นไร ถ้าเกิดลองกระจายความเสี่ยงจัดกลยุทธ์การลงทุนดีๆ อันนี้น่าจะพอรับไหวเหมือนกันนะคะ
ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากค่ะอาจารย์คะ
ขอบคุณครับ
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 คุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมรายการของเราได้ย้อนหลังนะคะ ทาง Money Channel ค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท money channel ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะคะ หรือเข้าไปที่ YouTube เพียงพิมพ์คำว่า KKP Focus ค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ เราสามคนพร้อมทีมงานลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ